ตั้งแต่79มาแล้วก็15ก็ 51
ครับ 50
50แล้วก็54 94
4-5 งวดนะพ่อเนาะถูกมาติดๆเลย
ครับแล้วเรา ครับ นี่ไอ้ตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ
ตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่หลุดเลยป่ะพ่อ
ยังไม่เคยหลุดครับติดต่อเรื่องเล้ยเอาถูกต่อเนื่องครับ
โอ ครับพ่อถึงว่าทำไมมันดังเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยถือว่าไม่ธรรม สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของลุงยอดหรือว่าอาจารย์ยอดนะครับจะมาตามแนวทางของลุงยอดพร้อมกับแสดงความดีใจในงวดที่ผ่านมานะครับถูกทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างอีกแล้วนะครับผมเนาะ94 54 มาตรงๆนะครับท่านผู้ชมแม่นมากนะครับผมท่านผู้ชมก็ติดตามหรือว่าได้โชคได้ลาภกับลุงยอดนี่เยอะมากนะครับถูกเป็นงวดที่4งวดที่5แล้วนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับลุงยอดกันเลยนะครับ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีลุงยอดนะครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้ใส่เสื้อสวยนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนั้นที่ผมมาตามเลขลับนี่พ่อใส่เสื้ออีกสีหนึ่งใช่ไหมพ่อ
ครับ
สีฟ้าๆเนาะ
ครับ
อันนี้เสื้อซื้อมานานหรือยังพ่อ
ครับนานแล้วแต่ไม่ค่อยได้ใส่มันร้อนเลยใส่
อันนี้มันใส่แล้วมันสบายนะพ่อนะเสื้ออย่างนี้
ครับมันเบาดี
ครับผมอุ้ย FC คอมเมนต์ถูกกันหลายคนอยู่นะเนี่ยพ่อ
ครับ
อ๋อคนตัวหาเยอะไหมพ่อ
โอ้โทรหาเยอะจนจะเป็นลมแล้ว
ตัวโอ้ทนหาเยอะจนจะเป็นลม
<laughs>
ได้กินข้าวหรือยังพ่อ
ยังเลย
โอ้ยตายตายตาย
เดี๋ยวก็จะชี้แจง FC ด้วยแหละ
ครับผม ดังมากเลยพ่อ
ครับ
กี่งวดแล้วนี่พ่อ
สี่งวดงวดนี้แหละติดกัน
4 หรือ 5 งวดพ่อ
สี่งวดแล้วมั้งครับ
โอ
ตั้งแต่เข้า
้ สงสัยอันนี้นะพ่อดวงมาแล้ว
ครับดวงปีนี้อาจจะดีขึ้นแหละ
ครับนี่ท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามา บอกว่าถูกอ๋ออ่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะครับผมอยากจะให้สินน้ำใจให้ค่าปากกาลุงยอดก็ติดต่อทางเบอร์โทรลุงยอดเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับและ
ถ้าถูกเนาะ
ครับแล้วให้แจ้ง กับ ทางช่องด้วยไหมครับ
แจ้งว่าอะไรพ่อ
หรือว่า เรื่อง TikTok หรือว่าเรื่อง
อ๋อแจ้งพ่อแจ้งตลอดครับ
ครับ ครับก็เริ่มเลยเนาะ
ครับพ่อเริ่มเลยครับ
ครับก็ ขอ ลุงยอดขอบอก ข่าว กับ FC ทุกท่านนะครับ
ครับผม
เรื่องที่ว่า ต่ออะไรเขาเรียกว่า TikTok อะไรเอารูปผมไปโชว์หน้าโปรไฟล์แล้วก็ให้สมัครไลน์เข้ากลุ่มเสียเงินเสียทองก็อย่าไปเชื่อเขา
นั่นแหละครับ ครับพ่อ
มาดูในช่อง นิว พารวยหรือดวง พารวยหรือ
อัน
ดวงพาโชคนิว
นิวพาโชค
แล้วนอพาโชคพารวยนี่แหละครับผมก็พูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
น้องพารวย
<chuckles>
<laughs> ผิดอยู่เลย
ครับ
น้องพารวย น้องพาโชคบ่เห็นอีกเลย
ครับ ครับนั่นแหละมี 3ช่องนี่แหละครับ
นิวพารวยนิวพาโชคนะคะ ก็
ครับ
อืม
พิมพ์สลับกันก็ไม่เห็นนะคะ
นิวพาโชคนิวพารวยครับ
เออ
ทีนี้ ก็ต้องบอก FC ทุกท่านที่ว่าโทรมาเยอะบางทีพูดกับคนหนึ่งรับสายคนหนึ่ง และสายมารออีก 4-5 สาย
ครับ
ก็บางท่านก็ขอโทษด้วยรับไม่ทันก็ไม่ได้ว่าไม่รับนะครับ
ครับพ่อ
รับทุกคนแต่มันมาเยอะก็รับไม่ทันครับ
อืมครับ
รับไม่ไหวก็ให้ไปดูทางช่องนิวพารวยแบบไหนก็แบบนั้นเลยครับ
เอาอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าอยากได้แนวทางของลุงยอด
ครับ
ให้ดูทางช่อง
ครับดู
นะครับ รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในช่องหมดแล้ว
ครับรายละเอียด ทุกอย่างอยู่ในช่องนิวพารวยหมด
ครับ
ก็ ทุกวันนี้ก็แทบจะเป็นลมนะกินน้ำด้วยคุยด้วย
อืมครับก็คือคุณพ่อให้ช่องไปยังไง
ก็อย่างนั้นเลยครับไม่
เออก็อย่างนั้นก็คือมันไม่ได้มีพิเศษอะไรนะพ่อเนาะ
ครับเหมือนอย่างงวดที่แล้วผมให้อะไร ให้ เลขคำนวณไปให้ดูว่า เลขคำนวณหรือเลขทำพิธีอะไรก็ทำไม่เข้าพิธีก็เข้าเลขคำนวณแต่งวดนี้เข้าทั้งพิธีและทั้งคำนวณครับ
คำนวณเข้าตัวไหนพ่อ
คำนวณก็ผมให้
เออ
ล่าง 27 94ตัวกันแต่ให้ซื้อบนล่างก็เข้าครับ
ครับ อืม ครับผมครับผมเข้าบนเนาะพ่อเนาะ
ครับเข้าบน
อืมแล้วก็อันวันสุดท้ายเลยที่มาตามเลข
ครับ
ลับเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเลขลับก็หลุดไป
ครับ ครับ
ก็เลยมาเข้าอันเลขมีดสนาคใช่ไหมพ่อ
ครับแต่งวดนี้ยังไงก็ต้องแฝงมีดปะนาคให้เห็นอีก
เออทำไมมันขลังจังเลยพ่อยังไงนะครับแต่มันแข็งเนาะพ่อเนาะ
ทำพิธี ก็แฝงผมก็บอกอยู่ว่าถ้า FC ท่านใดไปตัดซื้อก็ถูกทั้งสามทั้งสองตัวสามตัวนะก็ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับพ่อ
ก็ มันเดินแบบว่าเดินเลข4แล้วก็เลข5เดินหนักเลยแล้วก็เลข 9มี 3ตัวแค่นี้เอง
อืม ครับ อืมก็เลยมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพ่อ
ครับเล่นมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับสมมุติถ้าตัดซื้อนี่ก็จะได้ทั้ง
ครับ
54 94ก็จะถูก
ครับ
ถูกทั้งบนทั้งล่างในเลขสามตัว
ครับ
อืมแม่นจังเลยนะพ่อเนาะแต่
ครับแล้วก็คำนวณก็ได้94ล่างแต่ให้ซื้อบนกัน
อืม
ล่างกันบนก็มาจริงแบบว่ามาไม่ต้องกลับเลย 94ตรงๆครับนั่นแหละ
ครับ ครับ มา มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพ่อเนาะ 94ตรงๆเลย
อย่าพูดคำว่าซื้อก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขาตัดไปลงนะคะบอกว่าหยิบจับ
ครับก็ถือว่า
เออหยิบจับ
เป็นแนวทางให้
เออ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันสิตัดไปลงอีกพวก
ครับแต่ก็เขาเอาไปทำไงก็เป็นเพจปลอมเพจปลอมก็อย่าไปเชื่อเขา
ต่อช่องปลอม
เออครับ
อย่าไป นี่บอกไปเลยหรือว่า แบบว่าครับเลยบอกว่าอย่ามาหลอกหลอนอีกเลย
จะมาหลอกหลอน <chuckles> นี่เป็นอย่างนี้นะพ่อ
ครับ ครับ
อันแอดมินบอกว่า ระวังมิจฉาชีพรู้ไหม TikTok ทำไงพ่อมันดูดไปตรงที่พ่อพูดว่าระวังมิจฉาชีพ เอาไปลงว่าระวังมิจฉาชีพ <chuckles> ก็คือเขาทำเหมือนเขาเป็นช่องจริงอะพ่อ
ก็นั่นเลยเขา ครับก็เขาทำเป็นเขาก็ทำอันไหนที่ว่าคนเชื่อเขา
อืมเหมือนเขาตัดคลิปออกไปยังมีคนเชื่อ
ครับ
TikTok อยู่ไหมพ่อทุกวันนี้
ก็บางคนก็ไม่เชื่อหรอกบางคนไม่เคยเห็นก็อาจจะเชื่อผมอันนี้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่บางคนเขาบอกว่า
อืม
เจอแล้ว แต่เขาก็ยังว่านะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่เชื่อแล้ว
อ้าว
เขาต้องเตือนภัยเรื่อยๆเพราะว่า
เออเขาต้องเตือนภัยเรื่อยๆเนาะลุงยอดเนาะ
บางคนบางท่านเขาถ้าเขาไม่รู้จริงๆนะคะเราต้องเตือนภัยกันไว้ด้วยเพราะว่า
อืม มันสะดุด
มิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่
ครับผมก็คือมันเป็นเขาเป็นมิจฉาชีพก็คือเขาทำเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าทางลุงยอดนี่ก็คือแบ่งปันฟรีเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นปันฟรีไม่คิดค่าตอบแทน แม้แต่สลึงเดียวแล้วแต่ FC จะ
เออ
ให้ความศรัทธาเห็นใจสงสารครับ
ครับผมครับหรือว่าท่านผู้ชมนี่มีโชคมีลาภอยากจะให้ค่าสมุดปากกาอะไรอย่างงี้เนาะพ่อเนาะแล้วแต่บุญสัมพันธ์กันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับนั่นแหละไม่มีการว่าหลอกให้
อืม
เสียค่าสมัคร400-500หรือ1,000อะไรไม่มีครับแม้แต่สลึงเดียวก็ไม่เคยคิดไม่เอาเลย
อืม ครับพ่อ
ครับ
อืมอันนี้
ให้ด้วยความเต็มใจสำหรับคนที่รักในแนวทางนี้ครับ
ครับพ่ออืมก็คือบางคนก็คอมเมนต์ครับว่าเสียดายเล่นแต่3ตัวไม่ได้ตัด
ครับ
งวดก่อนน่ะมันก็ถูก05มันต้องตัดเล่นทำไมงวดนี้ถึงไม่ตัด
ก็ไม่รู้ผมก็บอกเขาอยู่ว่าไอ้ตอนงวดก่อนก็ได้050มาตัด
อืม
ซื้อบนล่างด้วยบางคนก็ซื้อแต่บนไม่ซื้อล่าง
อืมก็อาจ
อันนี้ ก็มีบทเรียนมาแล้ว
ครับพ่อ
แต่ครั้งนี้ก็เจอบทเรียนอีกครั้งที่สองอีก
ครับพ่อ <chuckles> ก็เคยบุญยังไม่ถึงหรือเปล่าเนาะพ่อเนาะ
แสดงว่าดวงวาสนาก็ยัง
อืม
ไม่ทันถึง
ครับพ่อ
ครับ
ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจสู้กันต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับแล้วงวดหน้ายังมีรออีกยังไงก็ต้องมาให้เห็นอีกก็ได้
ครับพ่ออืม ก็มันถูกมาแอดมินเชื่อนะครับเพราะว่าดวงคุณพ่อกำลังขึ้นเนี่ยเชื่อว่ามันจะถูกไปเรื่อยๆพ่อ
ก็แต่ก่อนยังไม่ได้ออก YouTube อะไรนะสมัยแต่ก่อนเนี่ย
ครับ
ถูก3ตัว2ตัวแต่เรื่องถูกแต่2ตัวนะแต่ก่อนถูก3ตัว2ตัวติดกัน5งวดก็มีครับ
อืมครับพ่อไม่ใช่แค่ตอนยังไม่ออกยูทูบนะพ่อตอนออกยูทูบก็ถูกงวดนั้น
ครับนั่นแหละ
3ตัว2งวดใช่ไหมพ่อถ้าจำไม่ผิด
ครับ ครับ
3ตัวมันถูกมา2งวด
ครับ
จำได้อยู่เพราะว่าแอดมินมาถ่ายคุณพ่อแรกๆนี่โอ้โฮดังมากเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมครับ
ก็อยากจะย้ำให้ FC ทุกท่าน ก็ไปดูในช่อง YouTube นิว พารวยดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็
ครับ
รับไม่ไหวกับสายเยอะ
อืมครับครับพ่อก็คือ
บางครั้งแทบจะเป็นลมอ่ะ
ครับพ่อเอาถ้าเกิดว่าอยากได้แนวทางอยากได้ตัวเลขให้ดูในช่องเนาะพ่อเนาะ
ครับให้ดูในช่องเลยครับ
อืม อืมครับผมเนาะท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาเยอะบอกว่าไปคอมเมนต์ก็คือว่าส่วนใหญ่ก็เยอะมากที่เข้าใจว่าไอ้
ผม
TikTok มันเป็น TikTok ปลอมไอ้ตตเป็น
ครับ
TikTok ปลอมงี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็คือว่ายังเข้าใจครับพ่อทีนี้เกี่ยวกับมีดสนาคเนี่ยงวดนี้เราต้องทำแน่นอนใช่ไหมพ่อ
ครับทำแน่นอนให้แต่ให้ FC กดไลค์กดแชร์รอไปก่อนครับ
อืมครับผม ทำแน่นอนแล้วเราต้องระบุด้วยไหมพ่อว่าเราต้องทำวันพระไหมหรือว่ายังไงพ่อ
ผมก็คิดอย่างนั้นเลยคอยดูก่อนแล้วดูว่าวันพระวันไหนก็จะบอกให้ ทางช่องคุณนิวมาหาอีกรอบหนึ่ง
อืมครับครับพ่อแต่ว่าที่ว่าเราทำเมื่อกี้มันวันอะไรพ่อ
ไม่รู้วันอะไรผมก็ไม่ได้ดู
วันธรรมดาเนาะ
ครับธรรมดาครับ
วันที่27หรือเปล่า
ถ้ามาหลังจากไปหาแม่ระดาบอก
ครับ 27 ครับ
ถ้ามาหลังจากแม่ระดาแสดงว่าเป็นวันนั้นเป็นวันพระ
ถ้าเป็นวันพระก็ได้มันแม่น
เออ
วันพระหรือวันโกนหรือเปล่าวันนั้นน่ะวันพระ
วันพระ
ครับ
เออวันมาวัน
ถ้าเป็น ครับถ้าเป็นวันพระได้ดีที่สุด
เรามาวันพระไปนิววันนั้นน่ะ
อืม ครับ
ครับ
วันนั้นเรามาวันพระที่เรามาตามเลขลับของคุณพ่อโค้งสุดท้าย
ครับ ครับ
วันที่27หรือเปล่าพ่อถ้าจำไม่ผิดเนาะ
27ครับ
อืมครับ
ผมก็ไม่ได้ดูวันที่ด้วยว่าเป็นวันอะไรก็ทำไปเลย
ครับผมแต่ว่าแม่นเนาะพ่อเนาะ
ตรงกันกับวันพระพอดี
ครับ
เออแล้วก็แม่นด้วย
ครับ
ถูกทั้ง ถูกทั้งเลขคำนวณ
ครับ
แล้วก็ถูกทั้งเลขอันมีดปะนาคเนาะพ่อเนาะ
ทำพิธีครับ เดินสามตัวนี้เดินแป้งจนผมว่าสี่สองรอบก็ยังเดินอยู่เหมือนเดิม
ครับ อืมครับพ่อ
เอาปากกาชี้เลข1เลข2เลข3ก็ไม่เดิน
ครับพ่อ
เลข 4เลข5ก็เดินพอ
อืม
มาชี้ เลข6เลข7เลข8ไม่เดินครับ
ครับ
มาเดินเลข9เลข 0ก็ไม่เดิน
ครับ ครับ
จนผมว่าเอาตัดสินใจเอาสามตัวนี้แหละ
อืมครับ ก็คือพิธีเนี้ยมีคนทำเป็นไหมพ่อหรือว่ามีแค่พ่อทำเป็นคนเดียว
ก็ไม่มีคนทำนะครับ
อ๋อ
มีแต่ผมคนเดียวในบ้านนี้ที่อื่นก็เหมือนกันเขาไม่ทำเขาบอกว่าเขาว่าทำบ้าบ้าบอๆอะไรอย่างเงี้ยเขาหัวเราะอีกบางคนไม่เขาก็ว่างั้นแหละ
อ๋อ ครับผมโอ้
บางคนก็หัวเราะบางคนว่าทำอะไรบ้าบอก็ว่าโกหกเขาไม่ใช่ครับ
เออ
แล้วนั่งเอามือใส่บนหัวเข่านี่
อืมครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าโยกตัวแล้วมันจะไปนะต้องนั่งแล้วยก
ครับ
มัน
ทำตัวทำมือนิ่งๆแล้วอย่าให้มันโยกแล้วก่อนที่จะหยุดเนี่ยผมเอามือรองทุกครั้ง
ครับอืม ครับ
ไม่ให้มันกระดุกดิกโยกไปไหน
ครับ อืมแต่ว่าถ้าทำบ้าบอแล้วมันถูกมันก็โอเคนะพ่อ
ครับแต่คนไม่รู้เขาก็ว่างั้นแหละบางคนก็ว่าไม่เชื่อทำงี้ใครก็ทำได้กระดิกมือนิดเดียวก็โยกไปแล้ว
<chuckles> ครับ อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ครับพ่อ
ไอ้ที่มันเดินธรรมชาตินี่ก็ไปอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ไอ้โยกก็ไปอย่างหนึ่ง
ครับ อืมถ้าไม่เชื่อมันจะแม่นอะไรขนาดนั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ผมก็ทำให้เห็นกันรู้กันทั่วไปอะไรครับ
อืม ครับครับพ่อ
ก็วันนั้นก็เห็นกันว่า มันเดินจริง
ครับ เดี๋ยวมันก็คืออันมีดนาคที่คุณพ่อได้ร่ำเรียนมาเนี่ยคุณพ่อเรียนมาอีกทีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมก็คือเรียนมาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยู่ดีๆจะมาทำอย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับไม่ใช่ว่าของเล่นขายของนะครับของจริง
อืม ครับพ่อ ของจริงเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ทำถูกมาสองรอบแล้วนะ
ครับ อืมถูกมาสองรอบแล้ว
ครับแต่ว่าที่แม่นที่สุดครั้งแรกและครั้งนี้ก็แม่นที่สุดเหมือนกัน
อืมครับแม่นมากค่ะว่ะเออแสดงว่าท่านผู้ชมโอ๊ยคนดูเยอะอยู่พ่อเพราะว่าค่อนข้างที่จะดังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแล้วทีนี้นี่ที่มาวันนี้เนี่ยแอดมินอยากจะถามว่าเราจะมาปรึกษากันว่าเราจะทำวันไหนดีพ่อ
ก็คอยดูวันพระวันไหน ถึงวันพระเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีครับ
อืมครับ เดี๋ยว คอยทำวันพระแต่ว่าทำตอนกลางวันก็ได้เนาะพ่อเนาะมีดปะนาคเนี่ย
ไม่ ครับทำกลางวันให้ FC เห็นทุกคนเลยครับดีแต่ถ้าทำ
ครับครับผม
เงียบๆคนเดียวเขาจะไม่เชื่ออีก
ครับครับพ่อ
ทำให้เขาเห็นนี่แหละ
อืมครับ
คือว่า ให้เขาเห็นกับตาว่าทำจริง
วันพระวันที่6พ่อ FC คอมเมนต์มา
อืมครับ
วันพระวันที่6เนาะ
ครับวันที่6ก็ได้ครับไม่ยาก
ครับครับพ่อก็คืออันมีดสนาคนี่วันที่6แต่ว่าสูตรคำนวณเนี่ยเดี๋ยว ต่องวดพรุ่งนี้เลยได้ไหมครับพ่อต่องวด
ได้วันนี้ก็ได้ครับเอาไปออกเลยก็ได้
อืมครับเดี๋ยววันนี้มาแสดงความดีใจกับพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็เผื่อท่านผู้ชมนี่อยากจะให้สินน้ำใจก็ติดต่อคุณพ่อได้เลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่วันนี้ก็จะให้เหมือนกันไอ้ต่องวดประมาณ2 หางอะไรเอาไปก่อน
อืมครับครับพ่อ
ครับ จะปล่อย2 ตัวให้ก่อนก็ได้หรือว่าเอา3 ตัว
อือเอาสองตัวก่อนก็ได้พ่อ
อ่ะ ฮะ
เอาสองตัวก่อนก็ได้ครับ
ครับครับอย่างนั้นก็ได้คือ
โอ้ต่องวดเลยเปล่าพ่อ
ครับต่องวดเลยก็ได้คำนวณเสร็จแล้วครับ
อืมเอา เป็นน้ำจิ้มก่อนก็ได้พ่อเอาน้ำจิ้มก่อนก็ได้เนาะ
ครับนั่นแหละ
จากหางหนึ่งเนาะ
ครับ
เออจักหางหนึ่งพ่อ
ครับเอา
อืม
อย่างนั้นก็ได้เนาะ
อืมจักหางหนึ่งพ่อจักหางหนึ่ง
ครับเดี๋ยวเราจะจัดให้เลยครับ
อืมครับผมต่องวดไม่รอช้าเลยเนาะพ่อ
ครับออกเสร็จผมก็คำนวณได้แล้ว
เอ้า ครับเดี๋ยวเอาเม็ดเดียวไปก่อนพ่อ วันนี้มาแสดงความดีใจ
ครับ ให้โอ้
วันนี้มาแสดงความดีใจนะครับผมให้คุณ
มันอันนี้เนาะ เห็นมันค่อยสวยดอกนี่ <laughs>
ครับ
ยอดติ๊กตีครับ
เออ
ไปตัดไปเอาเสื้อแขนยาวให้ย่าอัน
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อนี่ได้สินน้ำใจมาคุณพ่อก็จะมาเอาไว้ใช้จับจ่ายใช้สอยในครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับถ้า ได้สินน้ำใจเยอะก็จะว่าจะซื้อศาลพระภูมิสัก เล็กๆมาสักชุดหนึ่ง
อืมครับผม
จะซื้อศาลพระภูมิ
อ๋อจะซื้อศาลพระภูมิมาตั้งให้เจ้าที่ใช่ไหมพ่อ
สองตัว ครับ ครับ
อ๋อ
บนเขาไว้อยู่
อ๋อบนไว้อยู่โอ้นะครับผม
ครับ
จะซื้อศาลพระภูมิมาตั้งให้เจ้าที่เขา
อืมมันสงสัยมันร้อนเออ
เพราะว่าบ้านหลังนี้แต่ก่อนมันเคยมีศาลพระภูมิไง
อ๋อแล้วตอนนี้มีศาลไหมแม่
ยังไม่มีเลยพัง
รื้อ
อ๋อยัง
หมดแล้วยังไม่ได้
ตอนทำบ้านหลังใหม่ก็รื้อออก
รื้อบ้านทำไมแล้วพังหมดเลย
อ๋อ
นี่แกไม่ได้สักทีนะ
เออถึงว่าทำไมเพื่อนมาเข้าฝันยายแก่ๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออเอาเม็ดเดียวก่อนเนาะพ่อต่องวดให้กับท่านผู้ชมไปก่อน
ครับครับ ครับเอาแค่นี้เอา
ตั้งใจว่าถ้าได้ก็จะทำให้
ครับผม
เอาตัวไหนกับ
มา
เอาตัวเม็ดเดียวก่อนพ่อต่องวดให้กับท่านผู้ชมเม็ดเดียวก่อน
เอาอย่างนั้นก็ได้ครับเอาในก็ได้เอาไอ้ตัวนี้แหละสำคัญ
อืม ครับผมเอาเม็ดเดียวก่อนเออ
ครับ ครับ ครับให้ไป
เป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อก็คือเสียดาย อ๋อครับผมก็ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมก็มีถูกบ้างผิดบ้างเป็นธรรมดาแหละเนาะพ่อเนาะ
ครับมันก็ธรรมดาครับ
ครับ
ก็คงมองไม่เห็นเนาะถ้ามันมาก็ถือว่าดวงเรา
ครับ แล้วก็คุณพ่อนี่ยังไม่ทันได้มีศาลพระภูมิใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับยังไม่มีเลย
อืมทำไมล่ะพ่อศาลพระภูมิหายไปไหนครับ
คือ ตอนแรกนี่ถมดินแล้วก็รื้อไปแล้วก็รถอะไรมันชนก็พังหมดเลย
อ๋อ
ถมดินสร้างบ้านใหม่ก็เลย ยัง ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรก็อยู่ไปก่อน
ก็คือหลังจากที่อันทำการสร้างบ้านหลังนี้น่ะ อันศาลพระภูมิมันเก่ามันพังไปเลยใช่ไหมพ่อ
ครับพังแล้วครับพังหมดเลย
อ๋อก็เลยยังไม่มีศาล
ครับ
อ๋อถึงว่าทำไมอันมียายแก่ๆนี่มาเข้าฝันตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
เข้ามาเข้าปันตลอดแต่สมัยก่อนผมอยู่บ้านเก่านี่กลางคืนวันพระนี่จะเดินเหมือนคนเดินบนบ้านเลย
ครับ คนเดินบนบ้านเลย
ครับเดินพึบพึบ เปิดไฟสว่างหมดเลยแต่ไม่เห็นคนนะเสียงคนเดินเหมือนอย่างเราเดินเนี่ยแหละ
อืม ครับครับพ่อ
เปิดประตูปิดประตูได้ยินหมดแต่ว่านั่งดูประตูยังเหมือนเดิม
ครับ
โอ้ ก็ ขนาดว่าตื่นเช้ามานี่วันเลขออกนี่ไม่รู้กระดาษอะไรเอามาเรียงกันกับกันไดให้ดูเลย
ครับพ่อ
เป็นเลข3ตัวซื้อถูกอีกดูสิ
อ้อ
โอ้ผมยอมรับนะแต่ก่อนนะ
อืมครับครับพ่อ
เขาสงสารเราคนจนไม่มีอะไรก็ไม่รู้เลย
ครับ ครับพ่อ
ก็เลยเขาก็มาช่วย ทุกอย่าง
ครับอืมเขาก็เลยมาช่วยมาบอกตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
พี่พานบอกว่า54ตรงๆนะ
ฮะ
<chuckles> พี่พาน เมื่อคืนได้54ตรงๆแสดงว่าฝันละฝันดีหรือเปล่า
อืมครับ อืม น่าจะเป็นเจ้าที่ก็คือหลักๆนี่คุณพ่อนี่อยากจะสร้างศาลพระภูมิให้กับเจ้าที่เจ้าทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมก็คงถึงเวลาแล้วแหละที่ว่าต้องสร้างให้ท่าน
ครับ
นะครับผม วันนี้ก็ต่องวดเม็ดเดียว83เนาะพ่อเนาะเป็นน้ำจิ้ม
ครับต้องงด ครับเป็นน้ำจิ้มไปก่อน83เนี่ยยังไงก็
ครับ
เราเอาวันที่6ที่ว่าวันพระเนี่ยจะทำ พิธีแปลงมีดผ่าหมากแล้วก็เอาสูตรไปด้วยพร้อมเลย
ครับครับพ่อมันเป็นมีดสนากหรือว่ามีดผ่าหมากเขาเรียกว่าอะไรพ่อ
เขาซักเมนนะชาวบ้านผมก็เรียกว่าปะนัก
มีดปะนาค
ครับ
อ๋อครับผม อืมก็มีแต่คนไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่ามันแปลกตาดี
ครับ ครับแต่ว่างวดที่แล้วก็คนอาจจะเห็นหลายหลายคนแล้ว
นะครับ ครับ
แต่งวดนี้ก็จะแปลงให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า
อืม
อาจจะเห็นอีกหลายคนอยู่แหละ
ครับครับผม อืม83นี่อันเอาไว้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเนาะต่องวดวันนี้นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อืม
กันไว้บนล่างเลยครับ
ครับครับพ่อ83กันไว้บนล่าง
ครับ
นะครับท่านผู้ชมก็ นะครับยังไงก็ฝากกดรอกดติดตามเอาไว้สำหรับแนวทางของลุงยอด
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะพี่นิวพรุ่งนี้มาเอาชุดเต็มเหรอ
นะครับ ฮะ
พรุ่งนี้มาอีกไหม
เออพรุ่งนี้อาจจะได้มาอีก
หรือไม่ก็วันมะรืนใช่ไหมคะ
นะครับท่านผู้ชมเออใช่เพราะว่าอีกนานอยู่เนาะกว่าจะวันที่6นะพ่อเนาะแต่วันที่6เนี่ยเราจะมาเอามีดปะนาคนะครับเดี๋ยวรอให้พ่อทบทวนสูตรคำนวณก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเอาสูตรคำนวณนะพ่อเนาะเดี๋ยวยังไงเราคอยปรึกษากันอีกที
ครับนาน ครับ ครับอย่างนั้นก็ได้ ครับ
นะครับแต่ว่าได้แน่นอนแนวทางของลุงยอด
ค่ะ
ครับ
นะครับผมได้แน่นอนนะครับผม
ครับได้แน่นอนคอยรอดูทางช่องนิวพารวย
ครับผมพ่อคุณพ่อไม่ทิ้งนะพ่อเนาะ
แล้ว ก็น้อง ครับน้องพารวยดวงพาโชคครับ
ครับผม
นิวพาโชคค่ะพ่อ
ดวงพารวย
ดวงพารวยนิวพาโชคค่ะ
ครับ
<chuckles>
ดวงพารวยนิวพาโชค
<laughs>
กด
อืม
นิวพารวย
กดไปบ่เห็นจักช่อง
อืม
น้องพารวย
<chuckles>
อืมนะครับแต่ว่าขออย่างเดียวท่านผู้ชมเนี่ยอย่าทิ้งลุงยอดใช่ไหมพ่อเนาะอยู่
อะไรนะ
อย่าทิ้งลุงยอดเนาะ
ครับขอให้ครับ
ก็คืออยู่ไปด้วยกัน
FC อย่าทิ้ง ลุงยอดก็พอ
ครับผม
ลุงยอดมาทิ้ง FC แน่นอนจะให้
ครับผม
แล้วก็อย่าทิ้ง YouTube ด้วยนะคะ
ครับ
<chuckles> อย่าทิ้งอยู่ดู
แอดมินด้วยนะคะ
แล้วก็ FC อย่าทิ้งช่องนิวพารวยด้วยครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์รอ
ครับผม
ครับก็อยากจะดูก็ดูที่ช่องบ้างคือว่าโทรมาหาผมก็รับไม่ไหวแล้วตัวเนี่ย
อืมครับมันก็เหนื่อยเนาะพ่อเนาะรับสาย
ครับมันเหนื่อยเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
อืม
เลขผมให้ทางช่องและเลขผมที่ให้ ส่วนตัวก็เหมือนกันหมด
อืมครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่ก็ไม่มียกเลิกไม่มีการว่า
ครับก็ ครับพ่อ
จะให้แล้วก็ให้เลยจนวันออกทับพิษก็ทิ้งถ้าถูกก็เอา
ครับพ่อ ครับพ่อ ก็คือว่าที่ให้ลงมาในช่อง ถึงจะโทรมาถามก็ได้ตัวเดียวกันกับที่ดูในช่อง
ครับ
นะครับผมทางที่ดีก็คือดูในช่องดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับดูในช่องดีกว่า
ครับ
ครับก็เหมือนกันบางคนก็ใจร้อนอยากจะถามอยากจะนี่ได้
<chuckles> ท่านผู้ชมบอกว่าเพิ่ง
อืม
ครับ
รู้ว่าช่องเดียวกัน <chuckles> นิวพาโชคกับนิวพารวยนะพี่นิวเพิ่งรู้ว่าช่องเดียวกัน
อ๋อ
ถึงใจร้อนได้ก็ยังไม่ออกง่ายครับ
ครับก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะพ่อเนาะ
<laughs> ยังไม่ไล่อยู่ดี
ครับผมก็
<laughs> ก็ต้องรอวันที่16อีกเหมือนเดิม
ครับครับพ่อเออเลขก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะพ่อเนาะ
ครับเลขก็ยังไม่ออกได้ไปก็ เขานอนละเมอฝันรออีกหลายวัน
<chuckles> ครับผม
<laughs> ถ้าถูกก็ดีถ้าไม่ถูกก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงวาสนาเนาะ
ครับครับพ่อ
ครับก็แค่แนวทาง
ครับพ่อ
ตัวเลขไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะมาตัวไหนทุกคน
อ๋อน้องนิวอย่าทิ้งลุงยอดนะไม่ทิ้งครับผม อยู่เนาะก็ตามกันไปแนวทางถึงลุงยอดจะหลุดหรือว่าจะเลขไม่ถูกแอดมินก็ตามตลอดนะครับเพราะว่าลุงยอดนี่เป็นอาจารย์ของช่องท่านหนึ่งเลยที่ว่ามีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะเยอะเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ออกใหม่ๆนี่โอ้โหดังระเบิดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมนะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของลุงยอดเดี๋ยวยังไงถ้าไม่เป็นวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันมะรืน
ครับ
จะมาตามแนวทางคำนวณของลุงยอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อนี่คำนวณทบทวนก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว ใคร นะครับผมก็ฝากกดรอไว้นั่นแหละ ก็คือยังไม่แน่ใจว่าจะได้มาวันไหนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงแอดมินจะติดตามโทรหาคุณพ่ออีกทีนะครับผมครับขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
ะ
นะครับท่านผู้ชมและนี่ก็เป็นแนวทางต่องวดของลุงยอดนะครับแนวทางประจำงวดวันที่ 16 มีนา 2568 นะครับผมต่องวดไปก่อนเม็ดเดียวหางเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องแล้วก็ลุงยอดด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของลุงยอดในรอบถัดไปด้วยนะครับผมเนาะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ